ไอ้ตัวกราฟของ Crypto เองกับของหุ้นของทองจะมีความแตกต่างกันไหมคะ เท่าที่เทรดมา
อ่าต้องบอกก่อนว่าในคริปโตครับผมมันมีคุณลักษณะพิเศษที่พิเศษกว่าหุ้นพิเศษกว่าอ่าตัวของอ่าค่าเงินหรือพันธบัตรต่างๆตรงที่ว่ามันเป็นทรัพย์สินที่สามารถโอนได้คือปกติถ้าเราต้องการจะเทรดหุ้นเนี่ยเราก็สามารถเลือกที่จะเทรดได้เช่นเราจะเทรดหุ้นไทยจะเทรดหุ้นนอกถูกไหมครับแต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของคริปโตเนี่ยเราสามารถอ่าซื้อ
อืม
Bitcoin แล้วก็โอน Bitcoin ไปขายที่ด้านนอกได้ซึ่งมันทำให้ตัวของอ่าการโอนถ่ายเนี่ยค่อนข้างจะง่ายมากเป็นหนึ่งในทรัพย์สินที่เราสามารถโยกย้ายถ่ายโอนได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งมันทำให้อ่าในส่วนของ การสังเกตเทคนิค อ่าในส่วนของฝั่งตลาดอ่าตลาดหุ้นกับตลาดคริปโตเนี่ยมันมีความแตกต่างกันเล็กน้อยเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น เพราะว่าอ่าในส่วนของตลาดหุ้นเนี่ยโอเคมันเป็นตลาดที่เราสามารถเทรดได้แค่ตลาดเดียว ถ้าเราเทรดตลาดนี้เราอาการที่ อาจจะทำให้ตัวของ fund flow เนี่ยมันไหลไปเราก็ต้องทำทำการขายหุ้นออกก่อน fund flow ถึงจะไหลไปได้ถูกไหมครับแต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของคริปโตเนี่ยเราโอนทรัพย์สินไปได้เลยฉะนั้นมันจึงเกิดการ arbitrage การเกิดสภาพคล่องที่ไหลอ่าไหลเวียนหากันสูงมาก แต่ว่าอ่าสิ่งที่ที่คริปโตเนี่ยแตกต่างจากตัวของหุ้นคือด้วยความที่อ่าตลาดหุ้นนะครับผมมันเวลากว่าจะ list อ่าหุ้นสักตัวหนึ่งได้เนี่ยมีการอ่าตรวจสอบอย่างแน่นหนามากๆนะครับผมซึ่งบางทีเนี่ยในส่วนของคริปโตเนี่ยด้วยความที่ทุกคนนะครับผมสามารถที่จะสร้างเหรียญขึ้นมาได้ บางครั้งมันเลยต้องดูเรื่องของสภาพคล่องด้วยผสมเข้าไปนะครับรวมถึง economic ต่างๆ แล้วก็ fundamental ต่างๆ เข้าไปด้วยก่อนที่เราจะไปดูกราฟ เพราะว่าถ้าสมมติเราใช้หลักการเดียวกับหุ้นแบบเป๊ะๆเลยว่าเอ้ยตรงนี้เกิดสัญญาณซื้อแน่ๆตรงนี้เกิดสัญญาณขายแน่ๆตรงนี้แตะเส้นค่าเฉลี่ยแล้วมีโอกาสปรับตัวสูงขึ้นเนี่ยบางครั้งมันอาจจะไม่ได้อ่ามันอาจจะไม่ได้ เป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดเท่ากับตลาดหุ้นนะครับผมเพราะว่าบางทีเนี่ยต้องดูเรื่องของสภาพคล่องด้วยนะครับถ้าอ่าราคามันถึงจุดซื้อก็จริงแต่สุดท้ายถ้าตัวของสภาพคล่องมันต่ำเจ้าก็เทขายลงมาเนี่ยราคามันก็ลงได้เช่นเดียวกันนะครับก็เลยมองว่าเฮ้ยมันมีความคล้ายกันสามารถเอามาประยุกต์ใช้กันได้แต่ว่าอยากจะให้ใส่เรื่องของสภาพคล่องแล้วก็ตัวของการ arbitrage ต่างๆเข้าไปด้วยครับผม
ความแม่นยำ Indy ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เราใช้ที่ที่ใช้กับตลาดอื่นอย่างเงี้ยมันแม่นแม่นเท่าไหนคะแม่นมากไหม
จริงๆผมว่ามันอยู่ที่แล้วแต่ตัว indicator เนาะแล้วก็ตัวของการประยุกต์การใช้งานแต่ว่าจากที่ผมเคยลอง test มาครับผมถ้าเราใช้หลักการเดียวกันเลยแบบเป๊ะๆเลยเนี่ยอ่ามีความคล้ายคลึงกัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยคือแทบจะไม่แตกต่างกันเท่าไหร่
อืม
เพราะว่าสุดท้ายแล้วนะครับผมเราก็คือการเทรดคนกับคนนั่นแหละแม้ว่าเราจะเทรดในตลาดหุ้นมันก็คือการที่เราอ่ากำลัง ทำการซื้อขายระหว่างคนกับคนคนนึงก็ต้องการได้กำไรคนนึงก็ต้องการได้กำไรเพียงแค่ใครจะ
ค่ะ
ชนะแค่เท่านั้นเองครับผมส่วนในตลาดคริปโตเหมือนกันในตลาดในส่วนของตลาดฝั่งการเงินในส่วนของตลาดคริปโตมันไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่เทคนิคมันเลยคล้ายกันเพียงแค่ว่ามันจะมีความแตกต่างกันที่เรื่องของสภาพคล่องเรื่องของการตรวจสอบเพราะบางเหรียญเนี่ยมันด้วยความที่มันมี
อืม
fundamental แล้วก็ ecosystem ที่อ่าที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันบางเหรียญสามารถสร้างขึ้นมาได้เรื่อยๆจนกระทั่งทุกคนสามารถขายได้เรื่อยๆไม่ว่ามันจะเกิดสัญญาณซื้อเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเกิดการเทขายลงไปได้ถูกไหมครับฉะนั้นมันจึงต้อง
ค่ะ
นำไปประยุกต์ใช้กันด้วยนะครับผม